หยุดเก็บทิ้ง เห็นเป็นถุงยางพลาสติกแบบนี้โลละสองบาทเลยเด้อถ้าใครเก็บไว้มากขายได้มากนะคะ
แต่งซะคือคนบ้าเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นถุงยางพลาสติกพลาสติกไว้หุ้มสำหรับน้ำแพ็คหรือจะเป็นถุงดำที่เราใส่ขยะก็ได้ค่ะ ซึ่งถุงพลาสติกเนี่ยมันมีหลายแบบมากเลยเด็
ที่ร้านรับซื้อของเก่า ร้านอดุลสหกิจรีไซเคิล บ้านสะประทีป ตำบลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา นางสาวพัชริดาสิงห์กำพล หรือน้องมิ้น อายุ ยี่สิบสาม ปี บัณฑิตสาวเอกการตลาดคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้นำความรู้การตลาดมาพัฒนาต่อยอดธุรกิจของครอบครัวที่ทำมากว่า ยี่สิบ ปี และขยายช่องทางการตลาดผ่านสื่อออนไลน์ โดยสร้างคอนเทนต์เผยแพร่ใน TikTok แอปพลิเคชันยอดนิยมจนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ติดตามผลงาน คลิปวิดีโอผ่านทาง TikTok ต่างนำขยะหรือของเก่ามาขายที่ร้านกันเป็นจำนวนมาก สร้างรายได้อย่างงดงาม น้องมิ้นเล่าว่าหลังจากเรียนจบอยากนำความรู้ด้านการตลาดที่เรียนมาพัฒนาต่อยอดธุรกิจครอบครัว ประกอบกับมีความรู้ด้านการใช้สื่อออนไลน์ จึงทดลองทำคอนเทนต์ลง TikTok แนะนำเกี่ยวกับขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ หรือแนะนำวิธีเลือกเก็บของเก่าที่ขายได้ราคาสูง ซึ่งทำให้ลูกค้าต่างนำของเก่ามาขายที่ร้านได้ราคาดี ส่วนใหญ่ทางร้านก็ได้สินค้าตรงตามเป้าหมาย สามารถขายต่อได้โดยไม่จำเป็นต้องแยกขยะออก เพราะลูกค้าส่วนใหญ่แยกมาให้แล้ว เท่ากับได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย น้องมิ้นบอกอีกว่าไม่รู้สึกอายที่เลือกมารับช่วงต่อธุรกิจรับซื้อของเก่า ซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวที่ทำมากว่า ยี่สิบ ปี เหตุผลที่เลือกมาสานต่อธุรกิจครอบครัว เพราะทำงานแบบนี้สบายใจ ได้เป็นนายตัวเอง ได้พัก ได้กิน ได้เที่ยว ได้ทำอะไรตามใจตัวเอง ที่สำคัญคือได้เงิน ซึ่งสร้างรายได้เฉลี่ยกว่าเดือนละ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน นอกจากเรื่องการตลาดแล้ว ยังได้ปรับปรุงพัฒนาการให้บริการ จนลูกค้าที่มาใช้บริการต่างติดใจ และกลายเป็นลูกค้าประจำไปตามๆกัน
ล้ออะไร
ไม่รับซื้อ
แต่ล้อที่รับซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ
มี ล้อรถที่เป็นอลูมิเนียมแบบนี้
ก็ขายได้นะคะ ง่ายวัยรุ่นชอบแต่งรถสายแว้นยกล้อจนล้อพังวันไหนที่น้องอยากได้ค่าขนมน้องก็เอาล้อมาขายเด้อที่รับซื้ออยู่ที่กิโลละสี่สิบบาทแต่อย่าหาขโมยของคนอื่นมาขายนะของเจ้าของนั่นแหละล้อที่เป็นขอบอลูมิเนียม
ค่ะ เอา ส่วน
แต่ข้างในเป็นเหล็ก
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นล้อที่มีเหล็กนะคะ ฉะนั้นเนี่ยต้องเอาไอ้ตรงกลางๆเนี่ยแล้วก็ซี่เนี่ยออกด้วย
ก็มีคนรู้จักร้านเรามากขึ้นค่ะ รู้จักอดุลสากิจเยอะมากขึ้น รู้จักทั้งตัวเราด้วย ในการทำคอนเทนต์เนี่ย เราจะต้องสร้างตัวตนใช่ไหมคะ ให้คนรู้จักเราก่อน เมื่อคนรู้จักเราเนี่ย เขาก็จะรู้จักธุรกิจเราด้วยค่ะ ไม่รู้สึกน้อยใจหรือว่าอายเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ทำธุรกิจส่วนตัว มีความอิสระ มีเวลาในการพักผ่อน แล้วก็มันก็ได้เงินดีด้วยค่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปทำงานข้างนอก ไม่ต้องเป็นลูกน้องใครค่ะ ง่ายๆคือเราเป็นนายตัวเอง